สวัสดีค่ะ เสียงสิบ่มีแล้วค่ะ เสียงค่ะ เสียง เสียงไปไส มื้อนี้เขาเอาดินมาให้แต่เช้า ก็เลยได้ปลูก นี่ก็ปลูกต้นบักกูดกับอันนั้น ต้นบักกูด ต้นใบเตยหอม แล้วก็รื้ออันต้นนั้นอิหยังก็พี่น้อง อันต้นลิ้นมังกรออก เสียบใหม่ แล้วก็เอาหอมที่เหลือจากเฮ็ดแกงอ่อมให้แม่ปูมื้อนั้นเสียบลงดิน เสียดาย ก็เลยพาได้อาบน้ำ ฮอดแต่แล้วเวียก บ่าย 2 ค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้นะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อเช้ากินกาแฟไปหนึ่งแก้ว นี่คือร่องรอยและหลักฐานในการกินกาแฟหนึ่งแก้ว กินไปนำ แล้วก็ปลูกกกไม้ไปนำ แล้วก็แม่น้อยจะบอกว่า บักพร้าวผงมีประโยชน์เด้อจ้าเด้อ บักพร้าวผงมีประโยชน์ มันเฮ็ดให้คุมหิวค่ะ ก็บ่ค่อยหิวนะคะ บ่แม่นว่าตั้งใจสิมากินแต่ข้าวแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเด้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าแม่น้อยลดน้ำหนัก แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ บักพร้าวผงเนี่ย คุณสมบัติมันมีเยอะมาก ต้านอิหยัง อนุมูลอิสระ แล้วก็คุมหิว เฮ็ดให้เฮาอิ่มอาหารไว แล้วก็หลายอย่างค่ะ มีประโยชน์ แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือฮอร์โมน เพราะว่าเท่าที่ทุกคนฮู้เนาะว่าแม่น้อยตัดมดลูกออก มันจะบ่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ ถามว่ากิน ก็กินยาฮอร์โมนอยู่ ก็กินอยู่ค่ะ แต่มันบ่เพียงพอดอกค่ะ ร่างกายเฮาต้องการฮอร์โมนหลายกว่านั้นนะคะ เพราะอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ 50 กว่าแล้วเนาะ มื้อนี้ก็กินกาแฟไปแล้ว บัดนี้มันบ่หิว แต่บ่ให้ร่างกายเจ้าของโหย ขออภัย ขอขยับกล้องหน่อยนึง แม่น้อยก็สิกินคู่กับตัวนี้จ้ะ ธัญพืชนะคะ เป็นแว็กลิงนะคะ กินคู่กับธัญพืช ใส่ธัญพืชลงไป อิ่มเหมือนข้าวเลยจ้ะ ธัญพืช ให้แต่พลังงานนะคะ ไม่ได้ให้ความอ้วน ใส่เท่าใดก็แล้วแต่เฮาที่จะกินนะคะ แล้วก็ตามด้วยบักพร้าวผงหนึ่งช้อน นี่จ้ะ แค่นี้ค่ะ อาหารระหว่างวัน เดี๋ยวสิมาคุยเรื่องบักพร้าวผงให้ฟัง เฮาก็จะใส่น้ำลงไปจ้า ถ้าอาบน้ำ ได้ยินเสียงอาบน้ำบ่พี่น้อง <coughs> คิวพ่อใหญ่อาบน้ำอยู่ แม่น้อยยังอาบบ่ได้ แม่น้อยจะคนซะก่อนค่ะ ค่อยเอาไปคว่ำแน่นไมโครเวฟให้มันร้อน ถ้าเฮาเอาไปใส่เลยมันเป็นก้อนแล้วมันตีบ่ได้ค่ะ ไอ้ตัวธัญพืชนี่นะคะ แซ่บค่ะ มันจะเป็นออกมันๆนะคะ กินแล้วแซ่บ แต่ว่าอยู่ท้องอยู่นานพร้อม ตัวนี้กล่องหนึ่งบ่กี่ตังค์ แม่น้อยซื้อมานี่ กล่องหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอก มีในห้างนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะ ส่วนในตัวบักพร้าวผงนี่ เฮาต้องกิน เฮาต้องเบิ่งหม่องใดที่เขาฮิตๆกันแน่ ในเฟซบุ๊กที่เขาขายกันและฮิตกินกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะมาบอกสำหรับสาวๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องซื้อ อันนี้บ่ได้แอนตี้ แต่เฮาเว้าในนามของแม่บ้าน เฮาก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ เรารักสุขภาพไหม รัก แต่เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเนาะ เอาละ เรียบร้อยละ เดี๋ยวแม่น้อยขอเอาเข้าไปใส่ในไมโครเวฟแป๊บหนึ่งเพื่อให้ธัญพืชเฮามันฮ้อนแล้วมันสุกนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ในช่วงเบรกและช่วงพักยก รออาบน้ำ ที่ใส่เสื้อกันหนาวในบ้านบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง สาเหตุที่ใส่เพราะว่าเฮ็ดอยู่ข้างนอกหิมะมันตกอยู่นะคะ หิมะมันยังหนาวอยู่ เพิ่งเสร็จเข้ามาแล้วก็ต้องใส่ให้มันอยู่ในสภาพที่ว่าร่างกายเฮามันนั่นปรับตัวก่อนค่ะ แฮงอันโรคอีหยังก็ฮีทสโตรก ฮีทสเติร์กอีหยังเนี่ยมันแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยกับนี่ค่ะ <coughs> อันนี้เนี่ยแม่น้อยซื้อใน เดี๋ยวรอนี่ดับก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ ฮ้อนแฮงหลายก็กินยากได้บัดนี้ ลดไฟลง วันนี้จะอาบน้ำสระผม ทำสีผม เพราะว่าสิไปเฮ็ดบัตรประชาชน ก็เลยรอคิวอาบน้ำ พ่อใหญ่เพิ่นอาบ แม่น้อยก็สิสระผม แล้วก็สิย้อมสีผมนำเนาะ สิไปเฮ็ดบัตรประชาชนสวีเดน มันหมดอายุ ไปเฮ็ดอาทิตย์หน้าพุ้นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันไหนๆได้เฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็เอา นี่ค่ะ อุ้ย หอมๆ ถ้าอันนี้วางไว้ก่อนเด้อค่ะ มันฮ้อน อันนี้น่ะ ถ้าเฮาจะกินแม่น้อยแนะนำเด้อจ้ะเด้อ เขาเขียนไว้ว่าเฮาใส่ สิใส่ในเครื่องดื่ม บ่ว่าสิเป็น เฮาสิกินเป็นชากาแฟ หรือสิกินเป็นนม หรือสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่ หรือเฮาสิผสมในอาหารเฮาก็ได้นะคะ อันนี้เขาคำนวณมาแล้วว่าร่างกายเฮาเนี่ย ในต่อหนึ่งครั้งที่เฮาต้องการนะ ไอ้ตัวผงมะพร้าวนี่อยู่แค่ 1 ช้อนถึง 2 ช้อนต่อวันนะคะ 1 ถึง 2 ช้อนต่อวัน ซึ่งมันก็พอดีกับเฮาที่ว่าแม่น้อยจะใส่เทื่อละช้อนเนาะค่ะ ก็คือยามมื้อเช้าถ้ากินกาแฟก็ใส่กาแฟ ถ้าบ่ายมาปกติแล้วเป็นเวลากินข้าวแม่น้อยก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ 10 โมงถึงบ่าย 2 นะคะ ก็สิกินเป็นข้าว ก็สิบ่ได้มากินของพวกนี้ เว้นแต่ว่ามื้อนี้ หรือว่าบางมื้อแบบมื้อนี้ ยามมื้อเช้ากินกาแฟใส่กับผงมะพร้าวแล้ว มันบ่หิว แต่ก็บ่ให้ เพราะว่าเฮาเป็นเบาหวาน เฮาต้องกินให้ร่างกายเฮามันบ่โหยนะคะ เพราะแม่น้อยเป็นเบาหวานเนาะ แม่น้อยก็จะมากินเป็นธัญพืชผสมกับผงมะพร้าว ก็คือจบแล้วค่ะ ก็พุ้นละฮอดยามมื้อแลง ถ้าบ่หิวก็คือบ่กินอีก บัดทีนี้ ในส่วนของผงบักพร้าวเนี่ย เฮาสิซื้อวิธีใด อันนี้มันแม่น้อยซื้อในร้านขายยาเด้อค่ะเด้อ มันสิถูก และก็แนะนำสาวๆในต่างประเทศ ในร้านขายยาพวกเจ้าน่ะมันมีขายอยู่แล้ว และเฮาก็สิได้กินในราคาที่ถูก เพราะว่าหยัง เราไม่จำเป็นที่ต้องยึดติดกับยี่ห้อ ถูกต้องบ่คะ เฮาต้องอ่านคุณสมบัติและคุณประโยชน์ของมันที่ข้างกล่อง และก็ถามว่าเฮาต้องใช้ความรู้ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ ก็คือการเอาโทรศัพท์เฮาเข้าไปอ่านหาความรู้ มันสิเขียนไว้ว่า MCT ถึงสิดีเด้อค่ะเด้อ MCT Oil Powder มันสิเป็นน้ำมันบักพร้าวที่สกัดออกมาแบบออริจินอลเลย อันนี้สิบ่มีน้ำมันปาล์มนะคะ อันนี้เป็นผงบักพร้าวแท้ๆ แล้วก็เป็นคีโตนะคะ อันนี้เป็นคีโต ยี่ห้อนี้มีอยู่ในร้านขายยานะคะ และถ้าเฮาสิซื้ออยู่ในร้านขายยา แนะนำให้ซื้อร้านขายยาในอินเทอร์เน็ต มันสิถูกกว่า เขาส่งฮอดบ้านฟรีค่ะ บ่มีค่าส่งนะคะ ส่วนพาราเฮาไปซื้ออยู่ในร้านขายยา มัน 47 แต่แม่น้อยสั่งในร้านขายยามันอยู่ที่ 37 มันห่างกัน ยาบางตัวมันจะห่างกัน ซึ่งส่วนมากแม่น้อยจะสั่งทางอินเทอร์เน็ต ร้านขายยาก็คือละ ก็ยี่ห้อเดียวกันกับเฮาไปย่างซื้อในร้านขายยาในเมือง หรือว่าในโรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าราคาที่เฮาสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตมันจะถูกกว่า แล้วก็ไม่มีค่าส่งนะคะ เขาส่งถึงประตู ส่งถึงหน้าบ้านเฮาเลยนะคะ ตัวนี้แม่น้อยซื้อ ตัวนี้ราคามันอยู่ที่ 290 กว่า แม่น้อยซื้อได้อยู่ 199 ค่ะ แม่น้อยสิเป็นตัวที่ว่าเข้าไปจอบในโปรโมชั่น <laughs> จอบโปรโมชั่น ถ้าสิกินอิหยังก็สิไปจอบโปรโมชั่นก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็น MCT ให้พี่น้องเบิ่งคำว่า MCT เด้อ MCT Oil Power นะคะ Powder เนาะ บ้านนี้เขาเอิ้น Powder เนาะ MCT Oil Powder และก็ไปเบิ่งตัวข้างล่างมันว่า มันผสมน้ำมันอันปาล์มบ่ ถ้าผสมน้ำมันปาล์มบ่ดีค่ะ ต้องเอาแบบว่าไม่ผสมน้ำมันอะไรเลย ให้เป็นแบบน้ำมันบักพร้าวเพียวๆ ตัวนี้จะเป็นของคีโตแฮ่งดีเข้าไปอีก ซึ่งถ้าเฮาไปซื้อในเฟซบุ๊กหรือหลายๆคนเพิ่นขาย อันนี้ก็คือการทำมาหากินของเพิ่นเนาะ ขายมันก็ต้องได้กำไร แล้วมันก็เป็นของที่นำเข้ามาจากประเทศไทย มันก็ต้องแพง แต่ตัวนี้นะมันก็กล่องหนึ่งมันสิอยู่ที่ 300 กรัมค่ะ ถ้าเป็นแบบซองเฮาซื้อมันจะบ่เท่าใดแม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นของไทยน่ะมันจะแพง อันนั้นมันก็เป็นตัว MCT คือกัน เฮาก็เบิ่งตัว MCT เฮาไปเบิ่งใน Google ละ Google ก็บอกเฮาแล้วว่าอันใดดีบ่ดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นการนำมาบอกพี่น้อง แม่น้อยซื้ออยู่ที่ 199 จาก 290 กว่านะคะ แล้วก็แนะนำวิธีในการซื้อให้มันได้ถูกเนาะ นี่ค่ะ หอมมาก ซ้อนหนึ่งก็บ่ต้องพูนดอกค่ะ เอาซ้อนแบบกะๆ บ้านนอกเฮาธรรมดาจังซี่ คือจั่งแม่น้อยใส่เนาะ กระปุกหนึ่งก็กินได้จนลืมพี่น้อง จนลืมเลยแหละ เว้าแล้วก็ซดก่อน กินแพรอน ซุมื้อนี้เอาแพรอน เอาแพรอนแล้วก็เอาบักองุ่น สีแดง สีม่วง สีเขียว หมดไปแล้ว แล้วสีเขียว แล้วก็บักส้ม เอามาวางไว้ตรงนี้ เวลากินช่วงบ่าย พ่อใหญ่เพิ่นสิย่างมาส่อง แม่น้อยจะกินผลไม้นำเด้อค่ะ เฮากินยาต้านเศร้า หรือว่ายาโรคซึมเศร้านี่เฮ็ดให้ท้องผูกนำพี่น้อง ขี้ยาก เว้าง่ายๆ ซะว่ามันขี้ยาก เฮาต้องมีผักผลไม้ แล้วก็ผักผลไม้ก็ไปช่วยเสริมเนาะ ก็เป็นวิตามินสดไปนำจั่งซี้นะคะ จากแต่ก่อนผลไม้บ่เคยซื้อไว้บ้าน บ่เคยหยิบเข้าปากนะจ๊ะ ถ้าเฮาลดความอ้วนแล้วเนี่ย อาทิตย์แรกมันสิทรมานจริง เพราะว่าจิตใต้สำนึกเฮาแบบว่ามันโหยหา อยากกินนั่นอยากกินนี่ มันยังเป็นความเคยชิน ที่เว้าได้เพราะว่าแม่น้อยผ่านตรงนั้นมาแล้ว ผ่านจุดนั้นมาแล้ว 1 ปีที่ทำ สิ่งที่ได้คือ หลายๆ อย่างพี่น้องเบิ่งออกเลยจากร่างกายแม่น้อยน่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ในส่วนยารักษาโรคบางตัว มันก็เฮ็ดให้แม่น้อยกินน้อยลงแล้วนะคะ หอม ราคาบ่กี่บาท 40 เท่าใดนี่แหละ 45 หรือ 49 โครนนี่แหละ กล่องหนึ่งก็สิได้ครึ่งกิโล แม่นบ่ กล่องหนึ่งมัน 510 เนาะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลก็บ่ใช่ว่าหน่อยเด้อ พุ้นน่ะ กินจนว่าลืมคาวไปเลยค่ะ ให้แต่พลังงานนะคะ บ่ได้ให้เฮาอ้วน บ่ได้อิหยัง แล้วก็เฮ็ดให้เฮาอยู่ท้อง มันจะดีต่อสุขภาพ สำหรับคนที่อยากลดความอ้วน เพราะว่าเป็นคนขี้คร้านคือแม่น้อยนี่นะคะ แม่น้อยก็จะเป็นคนบ่มักออกกำลังกาย ถ้าหมอสั่งว่าเลือดมันเริ่มข้น เริ่มหนืด ก็สิดัดจริตไปย่างแหน่จักหน่อย แล้วก็เซาย่าง เอาผลไม้มาแกะกินยามบ่าย ช่วงบ่ายๆ จั่งซี้ละ มื้อซั้นก็กินข้าวอิ่มแล้วก็จะกินผลไม้ต่อ พ่อใหญ่ย่างมา ซุมื้อนี้กินนำเมีย แต่ก่อนเด้ไห้ฮิ เฮ็ดหน้าฮิฮิฮิยะ ซุมื้อนี้มีการบอกเฮาเด้ ซื้ออันนั้นมากินแหน่ซั้นน่ะ เปลี่ยนแหน่ เปลี่ยนสี บอกองุ่นแหน่ พะนะ เอาสาระมาฝากช่วงรอคิวอาบน้ำ บ่าย 2 กว่า ครึ้มอยู่ล่ะ หิมะสิมาอีกแล้วพี่น้อง หว่างเว็นยังแดดออกได้ ตอนเฮาเฮ็ด หว่างเว็นมา หว่างเช้าน่ะ หว่างเขาเอาดินมาส่ง ใช้เวลาโดนอยู่เด้ นั่งพิถีพิถันและเก็บขยะหลังบ้านเนาะ สุขภาพดีๆ นำมาบอกพี่น้องนะคะ รักนะ จุ๊บๆ